สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เราจะพาพี่เลิศไปบ้านแสงอินนะคะ ไปขึ้นรถกับน้องดาวนะคะนี่ โอ้ยรถข่อยสิทัดลูกอีกบ่นี่ รถกระสตาร์ทยากยาก รถก็ถัก คนก็เกะ มาแล้ว ไม่รู้ว่าพ่อจะพาไปไหน เดินตามตูดอย่างเดียว เหมือนเขาดีใจเขาจะได้ออกงานนะแม่แม่ <laughs> หยันพอขึ้นซาเล้งน้ำเม <laughs> อ่าขึ้นซาเล้งเฮา <laughs> แล่นน้ำก้นเลยขึ้นซาเล้ง พ่ออย่าห่างผมพ่ออย่าห่างผม <laughs> กลัวพ่อขี่ซาเล้ง ดูดู ดูสายตาเขาจะได้ออกงานนะคะแม่แม่โอ้โห ดูตาดูตาเขาจะได้ออกงาน <laughs> กลัวพ่อขี่ซาเล้ง <laughs> พ่อเขาไม่ขี่หรอก หนูตัวใหญ่ขึ้นซาเล้งกับแม่ไม่ได้ถ้าจันเจ้าขึ้นได้ โอ้โหเวลาขาอย่างนี้นะคะแม่แม่เวลาลงน้ำเอาไม่ยอมขึ้นน้ำไม่รู้ว่า ขาตัวเองเป็นยังไงนะเล่นน้ำนี่ เล่นอย่างสุดขีด เล่นจนไม่อยากจะออกจะขึ้น น้ำมันไม่ลึกนะคะน้ำเพียงแค่ ลึกตรงที่คอพ่อตึงแค่นั้นเองแต่ลงไปอีกข้างล่างเขาจะลึกแต่น้องเขารู้ดีว่าตรงไหนลึกตรงไหนตื้น อุ้มไม่อุ้ม ไปเที่ยวบ่อุ้มสาวอุ้มจะไปวันนี้จะไป หนองคาย วันนี้สาวอุ้มเราจะไปหนองคายนะคะวันนี้ พี่เลิศพรุ่งนี้เราจะไป ศรีสะเกษ อุ้มไม่อุ้มเออ กระตุ้ยนุ่ยกระตุ้ยนุ่ยเด้อ แซ่บแห้งค่ะแม่กินข้างทาง ลามัก ลาชอบ ดูแล้วหนูว่าตรงตะแลนะ ตรงตะแลน้องเนี่ย เส้นมันล็อกตรงนี้แหละ เพราะว่าข้อศอกไม่ยอมงอเลย ทำยังไงดีเนาะ นี่นี่ <laughs> ดูนะ ว่าเขาจะวิ่งไปข้างข้างซ้ายหรือข้างขวาเพราะว่าข้างซ้ายเคยลงเล่นน้ำข้างขวาจะมาหาจันเจ้า รีบมากรีบมากไม่รู้จะไปทางไหน ผลสุดท้ายก็ไปข้างขวาพ่อไม่ให้ไปข้างซ้าย เดี๋ยวดูหางหางปัดไม่ให้ยอมให้แม่ออกก่อนนะเออดูดู จอดรถตรงกอไผ่นี่แหละเรา <laughs> ลูกพ่อใหญ่ตึงวิ่งรับแล้วนุ่นเหลา
มันเรื่องไหนพ่อมัน
เจ้า เจ้าฮิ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 เฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะไปไหนกันอีกเนาะ มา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 เร็วเร็วเร็ว มานี่มานี่ เฮ้ยเฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่นสมิธสเมียด มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่เลิศมาแล้วเร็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 ว เร็ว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 
แล้วพาเดินหนีทำไมไม่ทำไม่พาไปเสร็จก่อนลูก
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำงานยังไม่เสร็จเลยเดินหนีแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วขึ้นรถแล้ว เด็กๆเราขึ้นรถแล้วนะคะนี่เด็กๆเราขึ้นรถแล้ว ปื๊ ย โอ้ขี้โพลาคือไปแง่ ไปแง่กันละผุนบ่เมื่อทักทายพญายเลิศละผุน <laughs> ผู้ใดคือหัวล้านล้านว่าสันทักทายละผุน <laughs> นานแล้วนะคะพี่เลิศยังไม่ได้ขึ้นรถกับน้องดาว โอ้ละพุ่นเล่นเล่นเล่นอีกแล้วพุ่น อย่าเล่นเสีรถเพิ่น รถเพิ่นสิห้าง มาได้เจ้ามาได้เจ้า เจ้าเอ้ยมาขึ้นรถเร็ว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  เร็ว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 เจ้ามาขึ้นรถเร็ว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  ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆก็ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ เฮ้ย ถ้าขึ้นรถหมดล่ะ เฮ้ยทั้งมันกระทักทายพ่อใหญ่เติงล่ะพุ่น ว้าเซ็ตพ่อใหญ่เติงกระทักทายล่ะพุ่นเซ็ตเท่ๆ เซ็ตเท่ๆ นั่นนั่นเมืองคาหลังเพิ่นว่ะเก่งเด้อพุ่น เก่งกระรถเออเอาเขาจะปิดแล้วตกใจแท้บัดนี้ ปิดแล้วปิดแล้ว น้ำมันรอลื่นดีก็ขึ้นเร็วสิ อุ้ยอุ้ยเจ้าว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าว่า อิหยังวะก็ขึ้นแบบนี้วะอยากขึ้นน้ำเน่ ให้เจ้าอัดถ่ายไปน้ำเน่เป็นหยังพอเล่นเจ้าอยากไปบ้านเกิดคือกัน จ้าสำหรับวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ